สูงมาก ดอกเบี้ยเงินฝากน้อยมาก ซื้อรถซื้อบ้านหลุดเป็นแถวเลย ประชาชนคนที่ยากจนเนี่ยนะเดือดร้อนมาก ประชาชนพลเมืองยากจน แต่คนที่รวยคือธนาคาร เฮ้ย ฉันว่ามันมี factor หลายอย่างนะ ที่ต้องคำนึงถึงอ่ะ บ้านเราอ่ะ ไม่สมดุล นะ ดอกเบี้ยเงินกู้สูงมาก ดอกเบี้ยเงินฝากก็น้อยมาก ควรจะต้องจัดให้สมดุลกัน ไม่ฉะนั้น มันคือความไม่เป็นธรรม แล้วเห็นไหมปีที่ผ่านมา ประเทศชาติประชาชนน่ะ ประชาชนพลเมืองยากจน แต่คนที่รวยคือธนาคาร ด้วยเหตุผลอะไร ต้องเข้าไปสนใจในเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยเงินกู้อ่ะสูงมาก ดอกเบี้ยเงินฝากน้อยมาก เรื่องนี้ปัญหา
คนงานกระทบไหมคะคนงาน
กระทบคนที่ลูกน้องเรานะ ซื้อรถซื้อบ้านหลุดเป็นแถวเลย หลุดเป็นแถวประชาชน คนที่ ยากจนนี่นะเดือดร้อนมาก นะ แม้กับคนที่มีเงินฝากดอกเบี้ยก็น้อยนิด คนที่ไปกู้เงินก็ดอกเบี้ยสูงสูง อย่างนี้จะมีความเป็นธรรมได้ยังไง ประเทศไทยเศรษฐกิจจะตกต่ำจะแย่ประชาชนจะเกิดความเหลื่อมล้ำ ฉัน ไม่เห็นด้วย นี่คือความคิดเห็นของฉัน